รัฐสภาจิ๋ว รายการรัฐสภาจิ๋วตอนที่หนึ่ง การเมืองการปกครองไทย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมน้องพลพิธีกรรัฐสภาจิ๋วขอเป็นตัวแทนพาเพื่อนๆและคุณผู้ชม มาเติมมหาสมองเกี่ยวกับระบบการเมืองการปกครองด้านต่างๆของประเทศไทยเรากันนะครับ
ในตอนแรกนี้พี่เป็นไทยจะขอเปิดเรื่อง โดยขอเล่าถึงประวัติการเมืองการปกครองของไทยว่ามีอะไรกันบ้างครับ
พี่เป็นไทยครับถ้าเกิดพูดถึงเรื่องรัฐสภาแล้วท่านผู้ชมคงนึกถึงเรื่องที่หนักแล้วยุ่งยากใช่ไหมครับวันนี้น้องพลจะนำเรื่องการเมืองการปกครองของไทยในฉบับรัฐสภาจิ๋วมาให้ท่านผู้ชมได้รู้จักและสนุกไปกับน้องพลครับ
ถ้าอย่างนั้นเราไปเริ่มทำความรู้จักเรื่องการเมืองการปกครองไทยกันเลยดีกว่าครับ
ไปกันเลยครับ
ชนชาติไทยเป็นชนชาติเก่าแก่และมีประวัติศาสตร์วัฒนธรรมเป็นของตัวเองที่ค่อนข้างจะยาวนานชาติหนึ่งนะครับและได้มีการพัฒนารูปแบบการปกครองของตนเองให้เหมาะสมกับสถานการณ์ของบ้านเมืองโดยเริ่มต้นจากการปกครองในสมัยกรุงสุโขทัยซึ่งเป็นการปกครองโดยพระมหากษัตริย์สืบเนื่องมาจนถึงสมัยอยุธยาและรัตนโกสินทร์นะครับ และยังได้มีการเปลี่ยนรูปแบบการปกครองมาสู่ระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขในสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า และยึดถือเป็นรูปแบบในการปกครองประเทศมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งความหมายของคำว่าการเมืองอาจจะหมายความรวมถึงวิธีการที่ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองและการบริหารราชการแผ่นดินนะครับและต้องใช้อำนาจที่ได้มานั้นสร้างความผาสุกให้กับประชาชนด้วยครับ
ที่มีชื่อเสียง และอยากจะให้พวกเราได้รักษามาตรฐานนี้
ส่วนคำว่าการปกครองนั้นหมายถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐได้แก่ข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่นและพนักงานรัฐวิสาหกิจทั้งหลายนะครับ
ให้คงอยู่ตลอด
ซึ่งการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเช่นประเทศไทยเรานั้นพระมหากษัตริย์ยังทรงมีฐานะเป็นพระประมุขของประเทศและทรงใช้อำนาจอธิปไตยในการปกครองประเทศผ่านสถาบันรัฐสภาคณะรัฐมนตรีและศาลนะครับ พี่เป็นไทยขอเพิ่มเติมเกี่ยวกับรายละเอียดของคำว่าประชาธิปไตยนะครับ คำว่าประชาธิปไตยก็มาจากเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนแต่ว่าเสียงส่วนใหญ่ไม่ได้แปลว่าประชาธิปไตยและเสียงส่วนน้อยก็ไม่ได้แปลว่าไม่ใช่ประชาธิปไตยนะครับ เพราะประชาธิปไตยคือการยอมรับเสียงส่วนน้อยด้วยนะครับ ประชาธิปไตยคือการมีเสรีภาพทางความคิด ไม่ว่าเสียงจะมาจากส่วนใหญ่หรือส่วนน้อยก็ตามทุกเสียงก็ถือเป็นเสียงของปวงชนเหมือนกันนะครับ โดยประเทศไทยได้แบ่งเขตบริหารราชการส่วนภูมิภาคได้แก่จังหวัดทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัด นอกจากนั้นยังมีการปกครองแบบพิเศษได้แก่กรุงเทพมหานคร เมืองพัทยา องค์การบริหารส่วนจังหวัด องค์การบริหารส่วนตำบล และเทศบาล ส่วนสุขาภิบาลนั้นถูกยกฐานะไปเป็นเทศบาลทั้งหมดเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครับ
ไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมครับ จริงๆแล้วเรื่องการเมืองการปกครองเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากจริงๆเลยใช่ไหมครับพี่เป็นไทย
ถูกต้องแล้วล่ะครับน้องพล เพราะเราต้องเริ่มเรียนรู้ระบบการปกครองตั้งแต่เริ่มต้น เพื่อฝึกฝนตนเองให้รู้จักการใช้ประโยชน์จากประชาธิปไตยของประเทศไทยได้อย่างถูกต้องยังไงล่ะครับ
ครับพี่เป็นไทยแล้วอย่าลืมไปติดตามชมเรื่องสาระน่ารู้เกี่ยวกับระบบการเมืองการปกครองได้ในรายการรัฐสภาจิ๋วนะครับสำหรับวันนี้น้องพลและพี่เป็นไทยต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ